ทหารไทยใจหาญชำนาญเรือ
ข้าศึกมาเหนือเราลองไต
เฮ้ย
นะ
มันมาเหนือถ้ามึงไม่ไปเหนือแล้วมึงไปใต้ทำไม
อ้าว นี่เขาเรียกกลยุทธ์การรบมันมาเหนือเราลงใต้แล้วโอบตีมันอีกทีหนึ่ง
อ๋อ หัวดีหัวดีหัวดี
อ้าวไม่ได้แล้วกูอ่ะ
ทหารไทยใจหาญชำนาญเรือ
ข้าศึกมาเหนือเราลองไต
ข้าศึกมามาอย่าช้าใหญ่
พายเรือลงไปสู้กับมัน
ทำไมไม่ไปมา
ไปทางน้ำเนี่ย ตีท้ายมัน
อ๋อ มาในน้ำมีปืนใหญ่ ยกทัพโยธาเวลาบ่าย
ขี่ควายถือควานประจันนา
ปืนใหญ่ปืนกลคนเอามา
สู้ไม่ได้แก้ผ้าเข้าป่าไป โอ้ยกูนี่ร้องเก่งทั้งคืนนะเนี่ย